โมริมุระจุนม.ปลายปี2เพิ่งย้ายเข้ามาโรงเรียนนี้ได้ไม่นาน เฮ้ยแกนะ ใครอนุญาตให้ผ่านทางนี้กันวะ ฮะ
เด็กเกเร
ที่นี่น่ะคืออาณาเขตของฉันโว้ย พูดได้แล้ว
อ่ะ หมอนี่ท่าจะบ้า ขอโทษนะ พอดีว่าฉันเพิ่งมาเรียนที่นี่ เลยไม่รู้กฎอะไรแบบนั้นน่ะ
ชิ ช่วยไม่ได้แฮะ แกชื่ออะไรอยู่ห้องไหนล่ะ
ปีสอง ห้องสาม โมริมุระ จุน
รุ่นพี่เหรอครับเนี่ยนึกว่าปีหนึ่ง ขอโทษนะครับ ผมชื่ออากาสกะปีหนึ่งครับ
ให้ความสำคัญกับลำดับผู้อาวุโสด้วยแฮะ ตัวใหญ่จัง
โอส
อากาซากะคุงมาเป็นเพื่อนกันเถอะ เธอน่าสนใจดี
เอางี้เลย อย่าดีกว่า ไม่มีใครในโรงเรียนนี้ชอบผมหรอก แล้วอีกอย่าง ถ้ามาอยู่กับผมจะโดนหาว่าเป็นพวกเดียวกันเอานะครับ
งั้นเหรอ แบบนั้นคงแย่
ใช่ไหมล่ะครับ
พวกเดียวกันก็หมายความว่า ฉันจะเป็นคนบ้าไปด้วยสินะ แบบนั้นไม่เอาหรอก
หาเรื่องกันใช่ปะ
ล้อเล่นล้อเล่น ถ้างั้นจากนี้ไปก็เป็นเพื่อนกันแล้วนะ
จะดีจริงๆเหรอ แต่ผมไม่เคยมีเพื่อนผู้หญิงมาก่อน ที่ผ่านมามีแต่โดนผู้หญิงเกลียดตลอดเลย
ทำไมถึงรู้ว่าฉันเป็นผู้หญิงล่ะ เพิ่งเคยเจอคนรู้ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกอะเนี่ย
ทำไมน่ะเหรอ ของแบบนั้นแค่ดูก็รู้แล้ว ก็เธอน่ารักซะขนาดนี้
อากาซากะคุง ขอโทษที่ว่านายบ้านะ ที่จริงนายไม่ได้บ้าหรอก ชอบนะ
นี่เธอ อย่ามาหาว่าคนอื่นบะ เอ๋